สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแก้มบุ๋มปรียาดาเดินเครื่องช่วยคนป่วยหาเตียงรักษาโควิดกลับมาระบาดหนักตามที่หลายคนคาดการไว้และรอบนี้ติดได้รวดเร็วและติดง่ายกว่ารอบอื่นๆทำให้ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดเกินครึ่งหมื่นต่อวันไปแล้วล่าสุดนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยได้โพสต์ข้อความผ่านทางช่องทางโซเชียลของตนเองว่าใครที่ติดโควิดแล้วหาเตียงไม่ได้ให้ inbox มาเดี๋ยวช่วยหาเตียงให้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาช่วยกันค่ะช่วงนี้กำลังระบาดดูแลตัวเองกันนะคะพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกข้อมูลเพิ่มเติมว่าขอข้อมูลตามนี้นะส่งมาใน inbox หนึ่งผลตรวจ เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ สองเบอร์โทรติดต่อพร้อมชื่อตอนนี้มีเตียงว่างในกทมพอประมาณนะซึ่งก็มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือกันเป็นจำนวนมากทั้งยังมีแฟนๆอีกไม่น้อยที่เข้าไปชื่นชมน้ำใจของนักแสดงสาวอาทิเช่นสวยแถมยังมีน้ำใจด้วยรักเลยค่ะอีกท่านบอกว่าขอบคุณที่ช่วยคนไทยนะคะอีกท่านบอกว่าน่ารักที่สุดเลยครับเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ